วันนี้ จะมาสาธิตวิธีการคว้านเม็ดลำไยนะคะ โดยเราไม่ต้องใช้มีดคว้าน เราใช้แค่อุปกรณ์ก็คือนี่ค่ะ ช้อน ช้อนสแตนเลสที่เป็นช้อนอาหารหวาน สั้นๆนะคะ แล้วก็ ลูกลำไยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใช้ด้ามช้อน เจาะเข้าไปที่ตรง กลางเม็ดลำไยตรงขั้วมันเนี่ยนะคะ เรากดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวซูมเข้ามาที่ ที่มือเลย จะได้เห็นชัดๆ กดลงไปงี้นะคะ แล้วก็หมุนเนี่ยค่ะ หมุน ค่อยๆหมุน นะคะ เอาด้ามช้อนเนี่ยค่อยๆคว้านเม็ดมันออกมา นี่ค่ะ เม็ดมันก็จะออกมาได้อย่างง่ายดายเลย เห็นไหม เสร็จแล้ว เราก็ค่อยๆแกะเปลือก นี่นะคะ แกะเปลือกแล้วก็นี่เลย ซึ่งวิธีนี้เรา คว้านก่อนที่จะปอกเปลือก เพื่อไม่ให้น้ำมันฉ่ำออกมานะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ อืม อร่อย